อย่าคาดหวังกับคนอเมริกันที่อยู่ในไทย พวกเขาไม่ได้จริงใจกับคุณเท่าไหร่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่สำคัญมากสำหรับใครก็ตามที่กำลังคิดจะมาประเทศไทย หรือใครก็ตามที่กำลังวางแผนย้ายมาอยู่ที่นี่ถาวรนะครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวดีๆ หรือภาพฝันสวยงาม เกี่ยวกับการใช้ชีวิตในประเทศไทยใช่ไหมครับ แต่อย่างที่เจ้าของคลิปท่านนี้ได้บอกไว้ครับ มันมีความจริงบางอย่างที่คุณควรรู้ก่อนตัดสินใจก้าวเข้ามาที่นี่ครับ ชาวต่างชาติในคลิปครับ เขาได้พูดเตือนไว้ว่า เมื่อคุณมาประเทศไทย อย่าคิดว่าคนอเมริกันทุกคนที่อยู่ในประเทศไทย จะอยากเจอกับคุณ ไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับคุณเลยด้วยซ้ำ ครึ่งหนึ่งของพวกเขาคิดว่าตัวเองอยู่สูงส่งกว่า แต่จริงๆแล้วพวกเขาต่ำต้อยมาก ดังนั้นอย่าคิดว่าจะได้คบหากับคนอเมริกันที่อยู่ในประเทศไทย เพราะพวกเขาเป็นคนที่แปลกประหลาด เจ้าของคลิปได้เตือนไว้อย่างชัดเจนว่า อย่าคาดหวังว่าคนชาติเดียวกันที่มาอยู่ที่นี่ จะอยากสร้างมิตรภาพกับคุณเสมอไป เขาบอกว่า คนเหล่านี้บางคนอาจจะทำเหมือนเพื่อน แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด แถมบางครั้งพวกเขายังโกหก หรือแต่งเรื่องให้คุณมาที่นี่ โดยที่ไม่ได้บอกความจริงทั้งหมด และเมื่อคุณมาถึงแล้ว พวกเขาจะไม่สนใจคุณ และคุณอาจจะต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่ว่า คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักครับ นี่คือแง่มุมที่สำคัญมาก ที่คุณต้องรู้ก่อนตัดสินใจเดินทางมา เพราะมันอาจจะต่างจากสิ่งที่คุณจินตนาการไว้มากเลยทีเดียว เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพราะนี่คือความจริงที่คุณต้องรู้ เกี่ยวกับประเทศไทย จากมุมมองของคนที่เคยผ่านประสบการณ์ตรงมาแล้วครับ จากคลิปความจริงเกี่ยวกับประเทศไทยของชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ ที่เราได้ดูกันไปเมื่อสักครู่ ซึ่งเขากล่าวถึงประสบการณ์ส่วนตัว เกี่ยวกับคนอเมริกันที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยครับ ที่มักจะไม่เป็นมิตรอย่างที่คิด ไม่ช่วยเหลือและเห็นแก่ตัว ประเด็นนี้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางในคอมเมนต์ครับ เรามาดูกันดีกว่าครับ พวกเขาแต่ละคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นกันที่คอมเมนต์ที่ดูเหมือนจะสอดคล้องกับสิ่งที่เจ้าของคลิปได้พูดเอาไว้นะครับ หลายคนเห็นด้วยว่าการมาอยู่ที่นี่ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก และประสบการณ์เรื่องความสัมพันธ์กับคนชาติเดียวกัน ก็เป็นไปในทางที่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ อย่างคนนี้ครับเขาบอกว่า จริงๆแล้วฉันไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่คุณพูดเลย แต่ฉันรู้จักชายคนหนึ่งที่เป็นคนอเมริกันที่อยู่ในประเทศไทย และเขาไม่เคยพูดความจริงเลยแม้แต่ครั้งเดียว และพวกเขาก็เป็นคนที่เห็นแก่ตัวมาก คนถัดไปบอกว่า นั่นเป็นเรื่องจริง คุณต้องเอาชีวิตรอดด้วยตัวคุณเอง ไม่มีใครช่วยคุณได้เมื่อคุณมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก คุณต้องใช้เงินในการตัดสินใจให้ถูกต้อง คนถัดไปมาเสริมเจ้าของช่องนะครับ เขาบอกว่าถูกต้องครับ ผู้คนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กัน มาต่อกันที่ท่านนี้ครับ คอมเมนต์ไว้ยาวเลยครับ เขาบอกว่า และสิ่งที่ผมพบเจอคือ คนอเมริกันมาที่นี่เพื่อทำเรื่องเหี้ยๆที่พวกเขาซ่อนไว้ตอนอยู่อเมริกา และเมื่อพวกเขาเจอคนอเมริกันด้วยกัน พวกเขาจะเงียบใส่และไม่อยากคุยด้วย เพราะพวกเขารู้ว่าพวกเขากำลังทำเรื่องไม่ชอบมาพากลตอนที่อยู่ที่นี่ ซึ่งเจ้าของช่องก็ได้เข้ามาตอบด้วยครับ บอกว่า ถูกต้องครับ พลังงานที่แปลกประหลาด ผมเห็นมัน แต่ผู้คนไม่ต้องการได้ยินความจริง ไปต่อกันที่คอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า อาการเหมือนคนไทยที่ไปอยู่ต่างแดน และคนที่ไปอยู่ต่างแดนก็ไม่ค่อยจริงใจต่อกัน หวังแต่ผลประโยชน์ คบยาก ในอีกมุมหนึ่ง ก็มีหลายความเห็นที่อธิบายว่า การที่คนสัญชาติเดียวกันไม่สุงสิงกัน อาจจะมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ บางคนเลือกมาที่นี่เพื่อต้องการหลีกหนีจากสังคมเดิมๆในประเทศของตัวเองครับ หรือต้องการความเป็นส่วนตัวนั่นเองครับ อย่างคอมเมนต์นี้ครับที่บอกว่า ทำไมคุณถึงอยากไปรบกวนพวกเขาเล่า บางทีพวกเขาอาจจะมาที่นี่เพื่ออยู่คนเดียว และไม่อยากเจอกับคนอเมริกัน คุณตัดสินว่าพวกเขาแปลกได้ยังไงกัน นี่มันผิด คุณไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพวกเขาในประเทศไทยเลย และฉันเชื่อว่าพวกเขาก็มีเรื่องราวของตัวเอง และสิ่งที่คุณเล่า มันก็เป็นเพียงเรื่องราวของคุณ ไปต่อกันที่คอมเมนต์จากชาวเน็ตไทยท่านนี้ครับ ที่เขาได้บอกว่าสำหรับฉัน ฉันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ ฉันไม่ต้องการเข้าร่วมกลุ่มกับคนไทย และฉันไม่ต้องการผูกมิตร หรือพูดคุยกับกลุ่มคนไทยที่ฉันเจอในต่างประเทศ เพราะฉันไม่มีความจำเป็นต้องรู้จักพวกเขา บางคนที่เข้ามาทักทายฉัน ฉันก็ตอบแค่สั้นๆ แล้วก็บอกลาไปเลย บางครั้งความเป็นส่วนตัวมันก็ดี เราจะได้ไม่ต้องคาดหวังอะไรจากคนอื่น หรือคนแปลกหน้า และฉันก็อยู่กับตัวเอง และพึ่งพาตัวเองเท่านั้น คนต่อมาก็เข้ามาเสริมครับ เขาบอกว่า ผมอยู่ที่นี่ประเทศไทย และผมรู้สึกว่าชุมชนที่นี่แข็งแกร่งกว่าอเมริกามาก แถมผมย้ายมาอยู่ที่นี่เพื่อหลีกหนีจากอเมริกา ทำไมผมถึงต้องอยากอยู่ท่ามกลางคนจากอเมริกาด้วยเล่า อีกคนนะครับ คนส่วนใหญ่ย้ายหนีจากคนเหล่านั้น แล้วทำไมพวกเขาถึงอยากจะไปสังสรรค์กับคนพวกนั้นที่นี่ด้วยเล่า คนถัดไปครับ เฮ้ย ฉันมีข่าวร้อนจะบอก เวลาฉันออกจากอเมริกาไปพักผ่อน มันไม่ใช่เพื่อไปเที่ยวกับคนอเมริกันนะเว้ย คอมเมนต์ถัดไปครับ ทำไมคุณต้องออกจากอเมริกาเพื่อมาอยู่กับคนอเมริกันด้วยเล่า หาเพื่อนชาวเอเชียแล้วก็ชาวยุโรปสิ แม้แต่คนออสซี่ก็เจ๋งนะ ไปต่อกันเลยครับ นี่คือความจริง เรามาที่นี่เพื่อหนีจากคนอเมริกันคนอื่นๆ ที่ชอบขอสิ่งต่างๆจากเรา อย่างไรก็ตามก็มีบางความเห็นที่แสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงครับ พวกเขาพบว่าการสร้างมิตรภาพที่นี่มันไม่ได้ยากอย่างที่คิดครับ และผู้คนก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าของช่องกล่าวถึงเสมอไปครับ อย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกว่า ฉันได้เพื่อนมากมายที่นี่อย่างรวดเร็วและง่ายดายจากหลายที่ ทั้งคนไทย คนฝรั่งเศส คนแคนาดา ฉันรักที่นี่มาก ผู้คนที่นี่ก็น่าทึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหน ไปต่อกันเลยครับ ท่านนี้เขาได้บอกว่า ฉันเป็นคนออสซี่ ฉันยังไม่เคยเจอคนออสซี่คนไหนเลย ฉันได้ผูกมิตรกับคนอังกฤษ คนกีวี คนไทย คนอินเดีย และคู่ของฉันก็เป็นคนแอฟริกัน และพวกเขาก็เข้ากันได้ดีทุกคน ฉันยังไม่เคยเจอคนอเมริกันเลย มาต่อกันอีกคอมเมนต์หนึ่งนะครับ เขาบอกว่า คนอเมริกันจำนวนมาก มาที่นี่เพื่ออยู่กับคนไทย ไม่ใช่คนอเมริกัน แต่เรื่องที่เจอบ่อยก็คือ คนที่ทำงานมาทั้งชีวิต เก็บเงิน ตัดสินใจอย่างชาญฉลาด และตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อย่างสบาย กับคนที่มีชีวิตอยู่อย่างขัดสน หลังจากนั้น สิบห้า ปี ผมเห็นมาหลายคนแล้ว ชาวยุโรปหลายคนเป็นพวกผู้อพยพที่มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ในช่วงหน้าหนาว แต่โดยส่วนตัวแล้ว ผมชอบที่จะใช้เวลาอยู่กับคนไทยมากกว่า คนถัดไปน่าจะเป็นคนอเมริกันนะครับ เขาบอกว่า นั่นเป็นความเห็นส่วนตัวของคุณ คุณสามารถโจมตีใครก็ได้ มันเป็นแค่ลมที่ออกจากปากของคุณ คุณมีอิสระที่จะเล่าเรื่องราวของคุณเอง เราก็คือเรา ถ้าคุณไม่ชอบเรา นั่นเป็นปัญหาของคุณ มันไม่ได้ทำให้เราเครียดเลยแม้แต่น้อย คอมเมนต์ถัดไปครับ มันไม่ใช่เรื่องของประเทศไทย แต่มันเป็นเรื่องทัศนคติของคุณที่เป็นคนเอาแต่ได้ จงเป็นผู้ให้บ้าง คุณตัดสินคนอื่น แต่ไม่เคยมองตัวเองเลย แล้วก็ได้มีคนเข้ามาเสริมนะครับ เขาบอกว่า ถ้าคนสัญชาติเดียวกันไม่สื่อสารกันในประเทศไทย เราลืมจุดประสงค์ของการมาที่นี่เพื่อเปิดโลกใหม่ และพบปะกับผู้คนใหม่ๆไปแล้วหรือเปล่า ถ้าคุณยังยึดติดกับวิธีการเก่าๆ ก็อย่าออกจากประเทศเดิมเลย คอมเมนต์ถัดไปบอกว่า จงเดินออกมาจากวัฒนธรรมนั้นและผู้คนเหล่านั้น เติมเต็มตัวเองเข้ากับวัฒนธรรมใหม่ๆซะ ไปต่อกันอีกคอมเมนต์ครับ เขาบอกว่า คุณพูดถูก ชาวต่างชาติที่มาประเทศไทย เป็นที่นิยมมากในหมู่คนไทย ถ้าพวกเขาทำคลิปวิดีโอกินอาหารไทย หรือพูดภาษาไทย ปิดท้ายกันด้วยคอมเมนต์นี้ครับ เขาบอกว่า ในอนาคต คนยุโรป คนอเมริกา และคนแอฟริกา จะย้ายมาที่ประเทศไทย เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น สรุปได้ว่า ประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างชาวต่างชาติด้วยกันเอง ในประเทศไทย มันมีหลากหลายแง่มุมมากเลยครับ บางคนอาจจะเคยเจอประสบการณ์ที่ไม่ดี อย่างที่เจ้าของช่องได้เล่าเอาไว้ครับ แต่บางคนก็มีประสบการณ์ที่ดีครับ และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้ดีกว่าครับ สิ่งสำคัญก็คือ การศึกษาหาข้อมูลให้รอบด้านครับ และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความหลากหลายของผู้คน และประสบการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ